ไม่ได้แสดงคือเรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะไม่ได้แสดงค่ะ
หมู่ 13 เออ ใหญ่ด้วยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาหาอยู่หากิน แน่เถอะ
มือป้อนแล้วก็มาหากิน
ได้ยัง ได้แล้ว มาค่ะทุกคนมาดูวันนี้ มาดูวิถีชีวิตของจริง <laughs> มันนั้นวิถีชีวิตปลอมๆ คนฮะ 6 7 8ถ้าเบิ่งมันนี่ละไพสิเป็นท็อป
โอ้ก็ท็อปแล้วเนาะเพิ่นคือ <laughs>
อ้าวพี่ดาโคก็ยังมีตกอันดับเนาะ
เออ
บ่ได้เพิ่นท็อปทุกอย่างได้
เออ
ท็อปเป็นเพชรงานได้
ลูกพี่กับลูกน้องเนี่ยอองลองอองลอง
ของแท้ได้
อัดแล้วบ่ออก
เป็นยังไงเอ้ย
สู้ได้สู้ได้
มักมดอะไรกันนะ
ไม่ให้บ่เหมาะไม่ให้
ให้บิดบิดจะกาใบายซองกับเตรียมเครื่องแล้ววะทำงานเตรียมขายวันจันทร์
วันเดียวจะนอน
วันอาทิตย์
เตรียมจะเมื่อวาน
ไม่ว่างเด้
อ๋อ
ปกติเตรียมวันอาทิตย์
แน่นอนเนาะ
พื้นจะยายยายเป็นน้ำอ้อทิพย์มังเหรอ
บ่ได้บ่ได้
ยังได้จากโตแล้ว
ตัวเดียว
แย่งมากเขียดก็ได้
ใส่เลย เออ
กระเรื่องด้วยนะจะเอาเรียงกับพวด
แยกได้เราได้แยก
ไม่ต้องจุ่มอีกคือของปิดอย่างเดียว
ขุดอย่างเดียว ต้องโบเมื่อละฮะ
เมื่อดิ10 โมงมันก็แกล้งมันก็ได้โอ้ลูกแม่แท้
ลูกแม่หนึ่งกับแม่สองผสมกันเลยปิ๊
ยะอุ้ยน้อยน้อยบ่มี
ขุด มันนี่ขุดอย่างเดียว ขุด ย้ายมันไปแล้วหันบ่แม่นบ่
นี่แม่เลย กระปูหมุนหมดละ
แน่นอนเลยหัน
นี่มันไม่นี่
อ่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ทิวคือเงียบใช่ไหมเนี่ยทิว อะไรแก
กระปูแกเอ้ย
ปู <laughs> เอียงนะยาย <laughs> เอียงนะ
มันบ่ม่วนสะพอนมาลำเด้อขุดกระปูขุดหาเขียดหากบเด้อ
<laughs> เมื่อยเนาะเมื่อยคนละอย่างเนาะ
มันเจ็บแอวคนละแนว
ได้ไหม
เขียดไปแล้ว
นะคะเพื่อนเยอะ
คนเยอะ
เพื่อนเยอะวันนี้10 คน
วันนี้สนุกมาก
สนุกวันนี้ไม่เงียบเหงา คือมาเอาหมอลำเนี่ยแหละ คือเต้นหมอลำเนี่ยแหละ
ลงทุนขนาดกระปูนี่ก็เลย ทั้งหนีบทั้งกราบ ไม่เป็นอยู่บ่
ว่าอยู่ มันเป็นตอนเช้านี่นะ
ฮะ
เดี๋ยวก็แจ้ง
กูรู้สึกว่าตาบ่แจ้งเอา
ก็จะเห็นงาน น่าจะ
ฮะ
อีอย่างนี้
ใช่ แมวหากินเลยเนี่ย
เอาเข้าไป
เอากระปูนี่ก็ได้นี่มีแต่ตัวแม่เนี่ย
เพื่อกระปู ไปดองเนาะลดต้นทุน
พอดี แม่น
ก็ดีแซ่บ หัวแซ่บ ตำเจียวแซ่บในเมตำเจียวแซ่บแซ่บ
ปูไว้ฮะ
<laughs> ขุดเอากระปูจนหมดพลังบัดเวลาเห็นกบเอาบ่ได้บัดนี้
มีปัญญาเอา
เมื่อย <laughs>
น้ำข้าวใหม่ไปปิดเลยจะกบจะโตมาปิด
ห้า แล้ววะ มันนั้นได้ห้าโต๊ะแล้ววะ แต่จิมเจ็บเจ็บจริงเนาะ จริงอะขั้วขั้วใส่มันอยู่นี่แหละ อันนี้โตได้ปะเนี่ย
เลยกระปู
ของแท้ตัวแม่
ไม่มีของแถมบ่
คือมันไม่ได้ใส่สเตนอินเนาะ
เป็นไง
ไม่ได้แสดงจ้าไม่ได้แสดง
ไม่ได้แสดงคือเรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะไม่ได้แสดงค่ะ
<laughs>
เฮ้ย โทรศัพท์ใส่
เรา นี่ เอาเต็มถุงนี่ก็พอเลยเนาะ
จ้า เต็มถุงนี่ไม่เอาลายดอก
ไม่เอาเยอะ
เต็มก็พอ บ่คุดข่อยถ้าจะคุดก็คุดก่อน
<laughs> ก็แย่อย่างเดียว
นี่ข่อยก็ได้ข่อย
เออ
คุดไปเมื่อยยัง ยายเนาะ
แม่นความเจ้า
คนสิมานให้ได้มันก็มาน
เออเบิ่งไอ้ปุ่มหันคุดเอาเวอร์แวดได้แต่กระปูหัน <laughs> กระปูตัวน้อยพร้อมได้แต่เราแย่อย่างเดียวเนี่ยปุ่ม เออ
เนี่ยอย่างเดียว
เออ ไม่คุดเออ พอดี
ได้หนึ่งไปสอง
เออ
เจอ
อบอบอีกแล้วเหรอ โอ้ อบสำกบ เขียดสำกบ เปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วได้ปี
บ่แม่น
ไปอีกแล้วได้เป้าหมายเราได้
บ่แม่น บ่แม่นตาลายมันเขียนปากแหลมบ่
เออปุ่มตะกันมา
โอ้
เปลี่ยนแผนมันเนาะ
เฮ้ยจกเอาจกเอาล่ะ
มาขุดพร้อม
บ่ได้ขุด จกเอาดิมันอยู่อีกดิ
เออ
อยู่หันอีก
เหลืออีกสองตัวบ่
บ่ออก
บ่ออกเนาะท่ามันละบ่โดดพร้อม
บ่โดด
แน่เออปุ๊บแล้วคุยทับขนาด ให้สมคุยได้ยายเอาออกมา <laughs> ให้สมคุยเดี๋ยวออกมาได้
หมดแล้วหมดแล้ว ฮู้ไหมโอ้ยกบที่มาเด้ยังบ่ทันได้มาไล่ล่ะ
ใจเย็นพึ่งลง
กบหันได้แน่นอน
ตัวนี้แหละที่เด็ดนี่ <laughs> บ่คือบ่
มีบ่มี
บ่มีบ่ไป
ใส่หมดเด้
ก็จะพึ่งหาเนาะก็เลยบดิดดองๆขึ้นมาเนาะปีเนาะมันนั้นม่วนม่วน
เจ้าหาเมื่อวานนี่ล่ะนี่นะ
กบที่ไหน <laughs> คนหาอยู่ ไอ้มีโจ้ ปูยังไม่ได้เลย
ไปอีกแล้ว
ไปแล้ว คันเอาจริงน่ะบ่มีได้บัดนี้ คันเอาเฮ็ดลิ้นเฮ็ดหยอกเพิ่นน่ะบ่
โอ้
คือบ่
กินดอก ลึกกระดอกกระเดีย
จ้าเน้นปูเน้นปู
เน้นปูเอาไปดองเนาะลดต้นทุนหยุดแล้วเด้สัน
หาทุนเนาะ
ถ้าสมมุติได้เครียดหลายก็ไปดองบ่ได้ได้เสร็จตามหงเนาะเออ เออลดต้นทุน
เละๆเนี่ย
นี่ เออบ่อึดแต่หู โอ้ หูหนึ่งสอง หูหนึ่งสาม
โอ้ มันเป็นห้อง
เออ ใหญ่ด้วยนะ โอ้ ปล่อยไปหมด
ปล่อยไปหมด
เออ
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปให้หมดบ่ยายบ่
เออ
ไปหมดแล้วเหรอ
ไปหมดแล้ว ทำไม ทำไม เนี่ยแบบแอกแอก
นอนตันไปเลย
ไหลหลุดๆ ออก มีแต่โตใหญ่ๆ
เออ สามสี่โตพุ้น
ไปละ
จบ
ไผกะแอก บ่มีไผอยากทุบ
<laughs> เออ
แอก ทุบเลยนะ อย่าแอกเลยนะ
เจ้าพายหยังหลังเจ้าหั้น
ข้าวกับน้ำ มื้อนี้บ่ได้ใส่กระเป๋า กะมัดใส่เอวนี่
เออ
นี่ดิ
เป็นอะไรยาย
บ่มี
บ่มีเนาะ
เออ ไปหมดละ ได้ยัง
ได้แย่ ได้แย่
เต็มรูแล้ว
โอ้
โอ้ น้ำ น้ำ
เล็บแมวเด้อ
ก็หั่นระเบิดอยู่นี่นะ มือหั่นเล็บแมวนะ ละอายเลยให้แต่ค่อยหมุนเข้ามา กบก็บ่ได้
โอ้ คนแรก คนแรก
ตัวแรกแห่งมันจ้า มันอยู่นำยางไฟ อยู่ในหูบ่
อยู่ในหูบ่
อยู่ในหูจ้า
หูตื้นๆ พร้อมได้
ยกเอา
โอ้ ยาย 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 <laughs> กุมไฟไหม้บ่ยาย ร้อน ร้อน ร้อน
มีหยัง ร้อนเรา
ใหญ่บ่ บ่ปานใด ซ้ำๆ ท้องอยู่ซ้ำ
เอาไว้ใส่แห่พระเวทอยู่ได้โกโกวาได้
เออ นี่เด้บุญเดือน 4 นะทิพย์ว่า
บุญหยัง
สี่กันโต ทิพย์อาทิตย์ทิพย์ฉลองบ้านน้องใหม่บ่ได้ทิพย์ นี่เหรอ ใกล้ๆ นี่แหละเนาะ เออ บ้านพี่กายนี่ที่เขาไปหัน
เขาสิฉลองอีกบ่
ฉลองเลย
เขาฉลองทุกปีบ่ โอ้ย ยาย ยาย
มันอยู่ใส
กลางเด้อทิพย์เราว่า
ฉลองกันดู
ใส่ชุดเอาบุญประจำปีเด้ เพราะว่ามีแต่บุญกับบุญล่ะบัดนี้นะ
บุญยังเฮาฟ้อนใส่วัดกลาง จะกระเจ้าเฮาไปฟ้อนใส่บุญอันนั้นก็จะตีเฮาจะเฮาฟ้อนที่ไหน
ไผตี
วัดกลางหา กระเจ้าหมอลำปิดจะเฮ็ดไปฟ้อน
เด่นบ่มีกระดูกเนาะยาย พูดยังไงก็ได้
หืดดุ จักอิหยังดอก มันบ่มีสองหูมันอัด